ระบบ string inverter ของโซล่าก็เป็นระบบอินเวอร์เตอร์มาตรฐานที่ใช้กันมานานมากแล้วของระบบโซล่านะครับ ก็เราจะมีอินเวอร์เตอร์ตัวใหญ่นะครับติดตั้งอยู่ด้านล่าง และแผงโซล่าบนหลังคาเนี่ยก็จะต่อกันเป็นอนุกรมเป็น string ลงมาที่ตัวอินเวอร์เตอร์นั้นนะครับ ข้อดีของมันเลยก็คือว่ามันจะ ติดตั้งง่าย แล้วก็มีต้นทุนที่ถูกกว่าไมโครอินเวอร์เตอร์นะครับ ถ้าในพื้นที่เนี่ยที่มันเป็นพื้นที่โล่งไม่มีเงาบัง ระบบ string inverter ก็จะทำงานได้ดีนะครับ ส่วนอีกระบบหนึ่งที่เริ่มมีความนิยมมากขึ้นเรื่อยๆเนี่ยและเป็นที่แพร่หลายในอเมริกามาก ก็คือเป็นระบบไมโครอินเวอร์เตอร์นะครับที่แบรนด์ Enphase เนี่ยก็เป็นผู้บุกเบิกตลาดนะครับระบบไมโครอินเวอร์เตอร์ก็คือว่าแทนที่จะมีอินเวอร์เตอร์ตัวใหญ่ 1 ตัวนะครับเราจะเปลี่ยนอินเวอร์เตอร์ตัวใหญ่ตัวนี้เนี่ยเป็นอินเวอร์เตอร์ตัวเล็กๆนะครับหลายๆตัวติดตั้งอยู่ที่ใต้แผงบนหลังคาเลยนะครับโดยหลักการทำงานของมันก็คือว่าตัวอินเวอร์เตอร์ตัวเล็กตัวนี้เนี่ยจะแปลงไฟจากไฟกระแสตรงจากแผงเป็นไฟ AC ตั้งแต่บนหลังคาเลยนะครับและต่อขนานลงมาที่ตัวบ้านนะครับดังนั้นเนี่ยในระบบไมโครอินเวอร์เตอร์เราจะไม่มีไฟฟ้าแรงสูงบนหลังคาบ้านเราเลย ดังนั้นเรื่องความปลอดภัยเนี่ยโอกาสเกิดไฟไหม้เนี่ยแทบจะเป็นศูนย์เลยนะครับ